สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับสามัคคี VIP นะ ประจำวันที่ 24 พฤศจิกายน 65 นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 6 กับ 9 50 51 53 56 58 59 80 81 83 85 86 89 765 589 591 680 แล้วก็ 693 จับคู่กับ 5665 5995 6886 8998 เนาะ จับคู่ง่ายๆสั้นๆเลยได้ไม่ต้องเปลืองเงินเยอะเนาะ ต่อไปสามัคคี VIP 9 กับ 2 4 กับ 7 90 91 92 93 94 96 97 20 22 24 26 27 29 นะคะ 926 274 947 หรือ 974 ก็ได้ 741 หรือจะ 791 ก็ได้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ 589 เด้อ 692 927 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ